สวัสดีค่ะ ชีวิตง่ายๆในต่างแดนวันนี้นะคะ วันนี้ หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน นานมาก <laughs> ก็ เริ่มกลับมาทำคลิปอีกแล้วนะคะ วันนี้เลิกงานเร็วก็เลยได้ มาทำกับข้าว วันนี้ก็ได้ส้มตำนะคะ เอา ไม่ได้มีมะละกอนะคะ เอาหัวโคลาบี้ มาตำใส่กับ กุ้งลวกนะคะ แล้วก็ลวกขนมจีน เป็นขนมจีนเวียดนามนะคะ เส้นก็จะ กลมๆอ้วนๆหน่อย มากินกันเลยค่ะ ห่างหายกันไปนาน ไม่รู้ยังจำกันได้หรือเปล่านะคะ อันนี้ครั้งแรกเลยนะคะ ที่เอาหัวโคลาบี้มาตำ กรอบเหมือนมะละกอ แต่ว่า กลิ่นจะไม่ใช่ กลิ่นก็จะเหมือน บอกไม่ถูก หัวไชเท้าอ่อนๆ แต่เนื้อสัมผัส คล้ายมะละกออยู่ค่ะ วันนี้ที่นี่ก็ หนาวค่ะ ติดลบ เมื่อเช้าติดลบสิบสอง สิบสามองศา วันนี้ก็ได้ ผักกาดแก้ว ได้ ผักซาลารี่ แล้วก็มี ผักชีเหลืออยู่นิดหน่อย นะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ ก็ตอนนี้วันก็ย้ายมาอยู่ บ้านใหม่นะคะ เอ่อ ตั้งอยู่ที่เดิมที่เคยอยู่ละค่ะ แต่ว่า บ้านใหม่ที่สร้างก็ สร้างเสร็จแล้ว อืม ถามว่าเสร็จแล้ว ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ว่าก็เสร็จ พอที่จะย้ายมาอยู่ได้ ห้องครัว ก็เกือบเสร็จ ก็เหลือติด ข้างบน เหลือเก็บงานนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ ห้องนั่งเล่นก็เสร็จแล้ว ห้องนอนสองห้อง ก็เหลือติดบัวพื้น ห้องน้ำเสร็จห้องนึง เหลือห้องน้ำอีกห้องนึง ยังต้องปูกระเบื้อง บ้านหลังนี้ก็ สร้างมา สามปีค่ะ <laughs> กว่าจะได้ย้ายเข้ามาอยู่ เริ่มสร้างกันตั้งแต่ปรับพื้นดิน ทำกันเองสองคนตายายนะคะ มีจ้างช่างมาช่วย มุงหลังคา มาช่วยติดฝ้า แล้วก็ผนังบ้าน นอกนั้นทำเองหมดค่ะ ปูกระเบื้อง พื้นไม้ ครัวนี่ก็ติดตั้งกันเอง กระเบื้องพื้นหลังก็ติดตั้งกันเอง มีเคาน์เตอร์ท็อปที่ให้ช่างเข้ามาติดตั้งให้ นอกนั้นก็ทำเองหมดค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้า สายฟงสายไฟ ไฟแสงสว่าง ทำกันเองหมดค่ะ สร้างบ้านที่นี่ก็ต่างจากเมืองไทยเยอะมาก <laughs> ก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆดีค่ะ <laughs> ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปกินต่อให้หมด เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน วันนี้ก็ ดีใจมากค่ะ ได้กลับมาทำคลิปวิดีโออีกครั้งหนึ่ง กับบ้านหลังใหม่ ยังไงก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ